ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่าน ครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องนะครับลงมาเบิ่งแปลงหญ้านะครับ ที่ผมฉีดไว้ นะครับ ประมาณ หามื้อนี้นะครับหามื้อนี้นะครับ ฝุ่นเป็นจะได้แน่ ครับไปเบิ่งกันเลย นี่นะครับ ไอ้ที่ ขีดเนี่ยดูหญ้านะครับกำลัง เหี่ยวลงกำลังเหลืองลงนะครับยังไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์เลยนะครับ อันนี้ผมใส่ดูดซึมนะครับดูดซึม นะครับ จะราวๆประมาณสามสัปดาห์ถึงสี่สัปดาห์นะครับถึงจะเห็นผลชัดเจนนะครับว่าจะ ตายหรือสิรอด นี่นะครับ ครับดูน เถาวัลย์ครับดูนเครือนะครับกับ ลูกลงลงคือกัน ลวกคือกันนะครับนี่นี่ นะครับเพื่อนั้นมาขีดสองปีนะครับปรากฏว่า บ่แล้วนะครับ ยังยังบ่บ่ทั่วถึงกันครับนี่หญ้าที่ว่า ให้งัวนะครับเอื้อนมาหญ้าอย่างผมผมบ่บ่บ่รู้ครับบ่รู้ครับหญ้านี่ครับเดี๋ยวผมให้เบิ่งว่าหญ้าอีหยังนะครับ นี่นะครับนี่ นี่มีอยู่จุดหนึ่งนะครับที่ บ่ได้ขีดนะครับบ่ได้ขีดเพราะว่า มันเบิดก่อน ครับเบิดก่อนผมก็ลืมเลยนะครับมันเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับเพราะกระเทือนนี่นะครับก็เลย บ่ได้ขีดนะครับเดี๋ยวจะมาลงมาซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับเบิ่งอีกทีหนึ่ง ครับช่วงนี้ มันฝน บ่ตกนะครับฝนบ่ตกนะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ครับขีดไปยันบ่ได้ พ้นได้หยังนะครับก็เลยเอาไว้ก่อนนะครับไว้ก่อนเหลืออยู่บ่หลายนะครับก็รอบข้าง นี่นะครับสองปีคนนั้นยังบ่พออยู่นะครับ ฉีดแล้วต้น ผักต้นไม้ตัวยังบ่บ่บ่ตายบ่บ่ลวก แมนบ่นี่ครับแมนครับพี่น้อง ว่าแต่อย่าให้ถูกใบหรือถูกยอดนะครับอย่าให้ถูกส่วนที่ เป็นสีเขียวนะครับเขียนใบนะครับอย่าให้โดน นะครับถ้า ถูกปุ๊บนี่จะเห็นเมืองสภาพก็แล้วกันนะครับเหลืองเบิดนะครับผมไม่คิดว่าคือกันนะครับโดนใบนะครับเหลืองเบิดนะครับหญ้า ตายบ่ครับบางจุดก็ตายบางจุดก็บ่ตาย ว่ายังเหลืองอยู่หญ้าเขียวขึ้นคือเก่าแล้ว ครับเดี๋ยวพากันเบิ่งรอบๆเลย นะครับเดี๋ยวกับฝนตกมาเดี๋ยวจะไถเตรียมแปลงอีกรอบหนึ่งนะครับ ถามว่า นะครับดูดซึมนี่นะครับ ย่อยสลายเร็วบ่นะครับสลายตัวไวบ่ ครับ การสลายตัวนี่ไวนะครับไวนะครับ นะครับมีผลระยะสั้นนะครับในการ สลายตัวนะครับบ่บ่บ่คือจัง คุ้มหญ้านะครับก็คุ้มหญ้าเนี่ยมี อยู่ประมาณปีหนึ่งนะครับอยู่ประมาณปีหนึ่งครับอันนี้คือข้อเสีย นะครับแล้วก็ ไอตัว สารเคมีที่กรมวิชาการการเกษตรนะครับที่หามไว้นะครับพวกนั้นเนี่ย สายตัวซ่านะครับสายตัวซ่าอยู่ในดินได้โดน นี่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งอีกอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมขีดอ้อยนะครับหญ้านี่แหละพี่น้องนี่หญ้านี่แหละที่เบิ้งที่เขียวๆอยู่ที่ผมขีดบ่เบิดนะครับหญ้าเดียวกัน นี่ นะครับ ถ้าขีดโดนอ้อยเป็นแบบใดมาเบิ้งครับโดนอ้อยนะครับ ผมกับบ่ได้ ชำนาญนะครับในเรื่องของ พวก ยาขีดหญ้าพันใดนะครับผมก็ทดลองไปเรื่อยๆนะครับว่าเออถ้าเป็นแบบนี้พี่นาจะ เรามาระวังกว่านี้นะครับนี่พี่น้องสภาพ นี่ โดนใบใบจะเหลือง นะครับที่ผ่านๆมาที่อยู่ในแปลงอ้อยเหลืองกว่านี้อีกนะครับ นี่ ต้องระวังนี่ผมใส่ กระป๋องปลากับอีก หนึ่งกระป๋องปลากับอีกเครื่องกระป๋องปลา นะครับบุรุว่าขนาดจากซีซีนะครับกาเอานะครับบ่ได้ วัดว่าจาก ซีซีนะครับนี่ ขีดไป ว่ามันสิเหลือว่ามันว่ามันสิว่ามันขีดเท่านั้นเรียบร้อยแล้วนะครับปรากฏว่า มุมนั้นเหลือนะครับแต่ว่ามาขีดทั้งนี้ นี่นะครับ หญ้าต้นกระสุน หายเรียบเลย ครับจะได้รู้นะครับทดทดลองทดสอบไปเรื่อยๆนะครับจะได้รู้ว่า มันมีผลเป็นจังไดแน่นะครับกับพืช นะครับมันสามารถที่จะขีดทับได้บ่ ครับขีดบ่ได้ปีหน้าก็สิระวังปีหน้าก็ได้ขีดตั้งแต่ ตรงเงาตรงโคนไปนะครับบ่ให้โดนใบ ครับปรากฏว่าปีนี้รู้แล้วนะครับปีที่ผ่านมานะครับขีดอ้อยสูงนะครับ มันบ่มีผลกระทบ ครับ กับอ้อย ครับเพราะว่ามันบ่ได้โดนใบอ้อยนะครับโดนตั้งแต่ ตรงเงาตรงโคนอ้อย ครับการ ผมรู้นะครับสามารถที่จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับไปข้างหน้าเรื่อยๆพี่น้อง ครับบ่มีที่สิ้นสุด นะครับวันนี้ก็ลงแปลงเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับปรากฏว่า นะครับ ได้ผลอยู่นะครับแต่ว่ารอเบิ่งอาทิตย์หน้าก่อนจะเป็นแบบใดอีกนะครับจะ รายงานให้พี่น้องได้ รับทราบอีกสักหนึ่ง นะครับเดี๋ยวตรงจุดนี้นะครับนี่ เขียวๆที่พี่น้องเห็นลมอยู่นี่พูดละพี่น้องประมาณพูดละประมาณอยู่อยู่หัวนั่นแหละนะครับประมาณนั่นแหละหญ้าเขียวสดขนาดนั้นเลย เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆนะครับนี่ เขียวสดขนาดนี้แหละพี่น้องเขียวสดเลยนะครับ สูงขนาดนี้ละนะครับแต่ว่าช่วงนี้มันเหี่ยวมันหล่มลงซื่อนะครับก็เลย เห็นมัน มันเตี้ยซื่อๆนะครับมันเตี้ยมันประมาณนี้แหละนะครับ นะครับก็ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตาม เข้ามาชม เข้ามาให้กำลังใจผม KruMaii นะครับก็ ฝากติดตามฝากกดแชร์ ครับเป็นกำลังใจให้ผมนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายพี่น้องนะครับพบกันในคลิปต่อไปในวิดีโอต่อไปครับ สวัสดีครับผม